สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนฤมล บ่อแก้ว หนูชื่อเด็กหญิงณัฐจุฑา มีสินค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอรพรินทร์ ศรีคำพาค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมบราวนี่กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะนี่คือส่วนผสมของเรานะคะ 1. ไข่ไก่ 2. น้ำมันพืช 3. แป้งสาลีอเนกประสงค์ 4. ผงโกโก้ 5. น้ำตาลทราย และ 6. เกลือค่ะ
ค่ะเราก็จะนำน้ำมันพืชใส่ลงไปค่ะ แล้วตามด้วยผงโกโก้ค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน ค่ะ พอคนให้เข้ากันแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำเข้าเตาเวฟค่ะ เวฟประมาณ 30 วินาทีค่ะ
หลังจากที่เราพักโกโก้นะคะ เราก็จะทำตัวแป้งโดยการนำไข่ไก่ แป้ง น้ำตาลแล้วก็เกลือใส่คนผสมกันค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำโกโก้เทลงไปในตัวแป้งค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ พอคนเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปเทใส่ในตัวพิมพ์ค่ะ พอเทใส่ในตัวพิมพ์เราก็เกลี่ยให้หน้าเท่ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลงไปนึ่งค่ะ ประมาณ 25-30 นาทีค่ะ ค่ะ พอถึงเวลาที่กำหนดเราก็จะดูว่ามันสุกพอหรือยังเราก็จะนำออกจากเตาค่ะ แล้วก็นำหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ หน้าตาที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ